สถิติฟุตบอล เก้าสิบ นาทีกับ หนึ่ง คู่ตัวชูโรงค่ำคืนนี้ครับ สวัสดีพี่ทุกคนครับ อยู่ด้วยกันเช่นเคยกับผมเหมือนเดิมแบบนี้ทุกวันกับ ไทม์ แอนฟิลด์ ครับพี่ๆครับ เช่นเคยครับค่ำคืนนี้กับค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด พฤศจิกายนครับพี่ๆครับ ฟุตบอลอาจจะดูเล็กน้อยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นฟุตบอลนอกกระแสซะส่วนใหญ่นะครับจะสรรมาให้ หนึ่ง คู่ หนึ่ง สนามเช่นเคยครับพี่ๆครับ แต่ก่อนจะมารับฟังบทวิเคราะห์กันสำหรับผลงานที่ผ่านมา สอง วันที่ผ่านมาครับ ผลงานของ ไทม์แอนฟิลด์ ไม่ได้ทำให้พี่ผิดหวังนะครับ เช่นเคยครับค่ำคืนนี้ผมจัดสรรมาให้ หนึ่ง คู่ หนึ่ง สนามครับ แต่ก่อนจะมารับฟังบทวิเคราะห์ครับพี่ๆครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่อยากได้มากกว่านี้ แนวทางผมมีให้มากกว่านี้แน่นอนนะครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์ครับตรงนั้นมีคำอธิบายบอกอยู่นะครับเข้ามาร่วมเดินทางไปด้วยกันในครอบครัวของไทม์แอนฟิลด์นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับวันนี้ครับไปกันที่ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส หนึ่ง คู่คู่เดียวเท่านั้นครับวันนี้ปารีส เอฟซี จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแรนส์ครับโดยผลงานของคู่นี้ครับไม่เคยพบเจอกันมาก่อนจาก Head to Head นะครับในขณะที่ทางด้านของเจ้าบ้านอย่างปารีส เอฟซี ครับพวกเขาเพิ่งจะบุกเอาชนะด้านของโมนาโกไปได้หนึ่งประตูศูนย์ครับถือว่ากำลังใจมาเต็มเปี่ยมครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราไปมองถึงเรื่องของคุณภาพทีมอย่างน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับจาก ห้า เกมล่าสุดพวกเขาได้ชัยมา สอง เกมพ่ายแพ้ไป สอง เกมและเสมอมา หนึ่ง เกมครับถือว่าผลงานเกินคาดเหมือนกันนะสำหรับหน้าของปารีส เอฟซี ครับและในขณะเดียวกันครับผลงานทีมผู้มาเยือนอย่างแรนส์ครับจาก ห้า เกมที่ผ่านมาครับแบ่งเป็นการได้ชัยมา หนึ่ง เกมเสมอไป สาม เกมและพ่ายแพ้ไป หนึ่ง เกมครับล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะด้านของสตาร์บุกมาได้แบบขาดลอยถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งครับแต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปดูในเกมเยือนของพวกเขาเองจาก สี่ เกมหลังสุด พวกเขาไม่แพ้กับทีมใดเลยนะครับ และสำหรับเงื่อนไขวันนี้ครับปารีส เอฟซี พวกเขามาแบกอยู่เล็กน้อยนะครับวันนี้ต้องการ หนึ่ง ประตูถึงจะได้เฮครับในขณะที่ด้านของแรนเอง วันนี้ขอแค่ผลเสมอครับ พวกเขาก็จะสามารถที่จะพาพวกเราเอ็มและสดชื่นไปได้ครับพี่ๆครับฉะนั้นแล้วครับถ้าเรามองจากมุมมองภาพรวมแบบนี้ครับพี่ๆครับโอกาสชิงด้านของแรน บุกมาเสมอเป็นอย่างน้อยมีค่อนข้างสูงครับฉะนั้นแล้วค่ำคืนนี้ตัวเน้นตัวเดียวที่ไทม์แอนฟิลด์เลือกนะครับให้มองไปที่ด้านของทีมผู้มาเยือนอย่างแรน ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับและนี่ก็คือ หนึ่ง คู่ หนึ่ง สนาม ค่ำคืนของวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด ครับสำหรับตัวชูโรง หนึ่ง คู่ตัวเดียวค่ำคืนนี้เลือกเชียร์ที่ด้านของแลนได้เลยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะทำให้พี่ๆเนี่ยสดชื่นไปด้วยกันได้นะครับนับสามไปด้วยกันครับพี่ๆครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนครับเล่นฟุตบอลอย่างมีสติสนุกสนานไปเกมกีฬาแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ